ต
เชอรี
ริง
่เชอรี่หยุดไลฟ์นางแมวป่า ตราบใดที่ยังมีคนดูอยู่สองคน พี่จะขอหยุดการไลฟ์นี้ด้วยตัวเอง ตั้งแต่เช้าเจ็ดโมง พี่ต้องคุยกับคนสองคน เพิ่มมากสุดคือแปด
เมื่อเช้านี้แปดสิบกว่าเลยนะคะตอนเที่ยงอ่ะ
หนูว่ามันเกิด หนูว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวนะนี่เราเรา
<laughs> แชร์ไปที่ Loukgolf's English Room สิ
มาแล้ว เราแชร์ตลอด
please please do please do
แขกคนสุดท้ายของเราค่ะมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
พีคไหมคะแขกคนนี้
พีคมากปัง พูดเลยปัง ปัง
ปังอย่างนี้เลยเหรอ
อยู่พระโขนงปังไปถึงสามย่าน
โอ้โห เราไปแอบนี่นะคะ เดาสิคะเดาสิคะว่าแขกคนสุดท้ายของเราเป็นใครให้ดูข้างหลังก่อนนะให้ดูข้างหลังก่อน นี่
ทุกคนเอาน้ำมาให้
โอ้เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวก่อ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 นนะให้เห็นข้างหลังก่อน
ดูผมด้วย ดูความผมด้วย
สวัสดีค่ะ
ดูความผมด้วยค่ะ
ทุกคนปล่อยปอยไปค่ะ
พี่ปอยมา
ปอยอย่าถือสาเลย
อะไรนะคะ
พี่โอปอได้สั่งให้ทีมงานไลฟ์บริษัทพี่โอปอ
อ๋อ
คนจะได้เห็นว่าเรามีงานเกิดขึ้นที่นี่บ้างแล้วคน
โอเค ค่ะเรายังมีงานอยู่นะคะ
พี่ค่ะ
คนก็ดูแปดคน
สามแล้ว
อ่ะเนี่ยเมื่อกี้แปดพอเนี่ยพอสักพักเหลือสามหันมาอ่ะให้เขาดูพืชสวนเลยไปเชอรี่
มาทางนี้ก็ได้มาเลย
เอออ่ะคุยกับชีปอยหน่อยคุยกับชีปอยให้ปอยปอย
มาดูเคล็ดลับนะคะการทำให้หัวทุยคือเราต้องยีผมนิดนึงอย่างนี้นะคะ การที่เราหัวทุยมันจะทำให้เราดูเหมือนคนมีสมองโตหัวโตนิดนึงค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราหัวแบนก็ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีสมองนะคะ
แต่ช่างเราหัวทุยมากเลยนะคะ
อย่างของปอยตอนนี้คือ
ช่างหัวทุยมาก
หัวทุยมากคือ
หัวทุยมาก
ไม่ได้มีสมองแต่เป็นญาติกับเอเลี่ยน อุ้ยพี่ค่ะเราเอาหมอนลงนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มันมีหมอนซ่อนนิดนึง
อ๋อมีหมอนอยู่
จะบอกใครนะคะความลับอันนี้ไม่มีใครรู้เนาะไม่มีใคร
โอ้โห
ไม่ใครรู้
แชร์
แต่แชร์กันไม่หยุดเลย
ไหนเราแชร์บ้าง
เอาแชร์ว่า
ก็นะคะก็ไหนมีคำถามไหมมีคอมเมนต์ไหม
คำถามไหม มีคำถามอะไรไหมคะอ่ะดูเลยค่ะ
ไม่ในนี้มีคอมเมนต์ไหม
หันกล้องมาสิหันกล้อง
ยัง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 ไม่มีเลยค่ะ
อ้าวเราขอแชร์ก่อน
ยังไม่มีเลยค่ะ
ชื่ออะไรนะคะนางแมวป่า
นางแมวป่าค่ะ
นางแมวป่าค่ะ
เด้ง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 
นางแมวป่านี่ทำเอเจนซี่ production ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะครบเลยค่ะทีวีโปรแกรม
ใครอยากทำอะไรก็ติดต่อได้นะคะ
ออนไลน์ค่ะ
นี่ ขายของ
เฮ้ยตัวเลขค่อยๆขึ้นแล้วนะคะ
ตัวเล็กวิ่งแล้วนะคะ
อ่า
นี่คือ
ตัวเล็กวิ่งแล้วนะคะ
วันนี้เราก็จะมาถ่ายรายการ
โหยตัวเลขขึ้นเร็วมากค่ะ
มีมี คำถามอะไรสอบถามพี่ปอยมา
English Room
ส่งส่งคำถามมาเลยค่ะ
ส่งคำถามมาเลยค่ะ
อยากรู้เคล็ดลับหัวทุยของพี่ปอยไหมคะ
อ่า
พี่ซินดี้
ฮะ
พี่ซินดี้
พี่ซินดี้มา
พี่ซินดี้มา
พี่ซินดี้มาเหรอ
เนี่ยพี่ซินดี้มา ช่างทำดีๆนะคะ
ดีค่ะสวย
เดี๋ยวนะคะไฟไฟไม่ได้ประกรูดมะนาวใช่ไหมคะ
ช่าง
เออ
วันนี้เราจะทำผมทรงเปีย
ใช่แล้ว
เปียมิสยูนิเวิร์สฟิลิปปินส์
ตัวเลขไปเร็วมากเลยค่ะ
เปียเบา
แต่กล้องค้างมากเลยค่ะ
ๆทำไมกล้องค้างอ่ะ
ปอยไม่รู้จะพูดอะไรเหรอคะ
ค่ะอ่ะอู้ตายค่ะขอโทษค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ คุณ Loukgolf เราอยู่ไหนอะคะ
ไปลูกกอล์ฟอยู่หน้าเซ็ตค่ะ
โอเค
เรามีสคริปต์ให้พี่ไหมคะ
เราไปถามคุณ Loukgolf ก่อนมีคำถามอะไรบ้าง
นี่ค่ะพี่ปอยดู ก็มีส่งคำถามก่อนได้ค่ะ
มีคนมาสวยมากค่ะคุณแม่
คุยกับพี่ปอยไว้ทางโทรศัพท์อ๋อ
อ่าเราปล่อยพี่ปอยไปเตรียมสคริปต์ก่อนนะคะ เราไปค่ะ ขอให้ทีมงานได้แชร์กันนะคะแชร์นะคะหูตัวเลขขึ้นเร็วมากเลยค่ะ
เลขขึ้นเร็วไหมพี่ปอยมาเร็วไม่เร็ว
เร็วมากค่ะพี่ปอยพี่ปอยแชร์ค่ะ พี่ปอยแชร์ไปตัวเลขตอนนี้จะเหยียบร้อยแล้วค่ะ
มันแล้วอ่ะเดี๋ยวพอมาพี่เหลือห้าสิบพี่ด่านะ เลิศ
พี่ปอยสวยมากค่ะคอมเมนต์มาแล้วค่ะ
แล้วพี่ลูกก๊อฟเป็นไงพูดก่อน
พี่ Loukgolf เป็นไงคะ
How do I look โอเคพี่เปรียบเทียบกับปอยไม่ได้เลย พี่ไม่สู้
บนติดเขาแล้วอ่ะ
เหยียบร้อยแล้วนะคะเหยียบร้อยนะคะ รักแม่มาก
รอยังวันนี้เราเราสัมภาษณ์ไปสามคนตอนตอนเช้าเป็น
ร้อยแล้วโทษที พี่อาร์ต
พี่ยักษ์รัศดานะคะแล้วก็จียอนตอนบ่ายแล้วก็เราจบเย็นด้วยน้องปอยตรีชฎาจริงๆจะบอกว่าทุก episode เนี่ย we we work really hard เราตั้งใจทำงานมากๆดังนั้นคือจริงๆใครที่ติดตามรายการ Loukgolf's English Room ตลอดขอบคุณใครที่ยังไม่รู้จักค่ะว่ารายการอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยช่วยดูซะหน่อยนะคะแล้วก็ดูแล้วก็ช่วยแชร์กันด้วยเพราะทีมงานเราทำไมคนด่าว่าอะไร
พี่ก๊อฟเหมือนทอม
ทำอะไรทอมที่เป็นทอมหรือว่า แค่นี้เราไม่คุยกันแค่นี้แค่นี้เลยไปโอเค
ใจร้าย
แค่นี้เลยแค่นี้เลยเออ
ได้ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
พี่เตรียมตัวนิดนึงพี่ขอเตรียมตัวนิดนึงนะคะ
อ่าไปเตรียมตัวค่ะไปค่ะไปดูคุณแม่กันนะคะคุณแม่กำลังเตรียมตัวอยู่นะคะ อ่า นี่ค่ะอ่าไปค่ะ คุณแม่แต่งตัวอยู่นะคะ
เฮ้ยพี่กอยอย่างในเนี้ยเราถ่ายบ้างดีกว่า หนึ่ง
เอาแล้วค่ะรายการสองมาค่ะ
รายการสองค่ะ เฮ้ยสวยมากเลยขอบคุณค่ะ
สวยขอบคุณค่ะ
ทุกคนแบบเตรียมตัวไป
อ่า เขาบอกว่ารักคุณแม่มากค่ะ
รักคุณลูกค่ะ
เออรักคุณลูก
ไปคุณแม่ติดไวเลส
ก็ใส่แจ็คเก็ตไหมเอ่ย
ใส่ค่ะ แจ็คเก็ตคือจุดขาย ตรงนี้มาด้วยดีกว่า
เขาบอก
ไหนมานั่งไหนค่ะ อ้าว
เซ็ตจะหยุดตั้ง
คุณคะเดินผิดที่ค่ะมาเร็ว
ก็ว่าจะไปไหน
เอามาที่ห้องทำงาน
ขอบคุณค่ะเอามาแล้วมาแล้ว
เอาพี่บอสตรงนี้ละค่ะได้ค่ะ
น้องปอยเดี๋ยวเราบรีฟกันนิดนึงก่อน
ภาษาอังกฤษพอผิดกันมาแน่น
No but <laughs> it's fine it's fine look อืมก่อนอื่นให้น้องนั่งก่อนทีมงานทุกคนดีใจเชอรี่
ๆสวัสดีค่ะ
ทุกคนค่ะน้องสวัสดีทุกคนทุกคนสวัสดีรอเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ประวัติการ เมื่อกี้คือเหยียบร้อยห้าสิบแล้วค่ะ
ประวัติประวัติการของของของเรา
แล้วสายตาปอยคือสั้นด้วยเลยเอาแว่นมาแล้วมองไม่เห็นเลยค่ะ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณพี่ลูกกอล์ฟเราเจอใช่
เราเจอกันล่าสุดที่โรงเรียนเนาะคือรายการนี้มัน
แล้วพี่ยังไปกินส้มตำแถวนั้นอยู่ไหม
กินจะอยู่เรื่อยๆ คือรายการพี่เป็นรายการที่ค่อนข้างชิลมาก แล้วก็อยากให้เป็นเหมือนแบบว่า
เฟซบุ๊กเหยียบร้อยห้าสิบครั้งแรก
เออ
เพื่อนมาบ้านเพื่อนพี่น้อง
อยากได้คลิปอ่ะ
I want you to be yourself.
ฮัลโหล
อยากได้คลิปมีคลิปไหมคะ
มีเขามีเสนอมา
อยากให้เป็นตัวเองเลย
ฝ่ายเสียงหาคลิปให้หน่อย
นะแล้วก็
พี่เสนอมาแล้ว
อืมดูตัวเลขดิ
แล้วก็คราวเนี้ยเรื่อง
เสียงเสียงยอด
อยู่ที่ระดับว่าเราใช้ได้แค่ไหนแต่ว่า I want you to be yourself no whatever you do anything you can do
โอเค
ทำให้เราดูแคร์ได้ตลอดเช่นแบบว่าบางคำถามอะเราอาจจะ communicate ได้ถ้าคุณพี่จะช่วยปล่อยความเฉย
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะใครดูอยู่นะคะ
ๆได้แล้ว แต่ แขกจะมีประมาณสามระดับพี่ว่าปอยน่าจะอยู่ประมาณตรงกลาง
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณค่ะ
ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เข้าใจปะแต่ถ้าเป็นแบบเจนนี่ปาหนันอย่างเงี้ยชีจะเป็นชีขอเป็นล่างเลย
รักนางเหรอ
ชีขอชีขอแบบชีขอ
ปอยก็ล่างขอล่างได้ไหมคะ
ได้ เจนนี่ได้
ปอยขอล่างนะคะทุกคน
ได้เจนนี่ขอล่างเลยแล้วเจนนี่คือแบบ
แต่ปอยเชื่อใจพี่
I trust well I trust you and you trust me, so that's good. So what I want you to do is ความยากของรายการนี้มันเป็นการไม่ใช่ ดังนั้น to be natural ให้เป็นแบบ สื่อของเราไปเลย I try to communicate. Don't worry about anything. Don't worry about subtitles. Don't worry about the grammar. Don't worry about anything.
แกรมว่านั่นแหละ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
เราตอบเป็นภาษาอังกฤษมั่วๆไปเลยนะ
เออบอกไปเลย บอกไปเลยว่าก็ this is how I talk
มีไรอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไร
อยู่ที่นี่ค่ะอะไร
ไม่เพราะว่าที่พี่หญิงรัฐาตอนมา พี่หญิงบอกเราว่าจริงๆการไปทำงานเมืองนอกอะภาษาอังกฤษมันจำเป็นประมาณนึงแต่มันไม่ใช่ทุกอย่าง
ขอบคุณนะคะ
เพราะว่าเขามีสคริปต์ให้เขามีบท
จำเป็นมากสำหรับ
เข้าใจหรือเปล่า
โคตรจำเป็น
อืม
พูดไม่ได้คือแบบว่าตายเลยบง
บง บง
พูดไม่ได้คือบงนะคะแต่ว่าพูดผิดพูดถูกแล้วก็พูดไปเขาก็
เออเขาก็เขาก็ไม่มีสื่อไม่มีสื่อคนไหนว่าเราอะไรอย่างงี้
ไม่เราไม่เราไปรู้สึกว่าเวลาเราแบบ เราสื่อสารรู้เรื่องก็พอแต่การบ้านเนี่ยเราก็ให้เขาสอนเราได้ไปเลย
อืม ใช่ใช่ใช่นั่นปอยก็เกริ่นไปเลยเหมือนกับที่หลาย ๆ แขกมาคือ I'm here to learn, yeah, and I'm here to learn as well, so okay เป็นถ้าพี่ร่าเริงหนูไม่ต้องตกใจนะเพราะ <laughs> พี่จะมีความร่าเริง
หนูต้องควรจะติดกระดุมไหมคะหรือว่าไม่
ในกล้องดูเป็นยังไงบ้างคะ
ทำไมแต่
สไตลิสต์มองว่าไงคะ
เออ
ทีมงานเกรงไปหมดเลยค่ะ
ทีมงานเก่งทีมงานนั่งยิ้มเยอะไปหมดทำงานค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กำลังเพลิน
โอ้โหชัดเลยค่ะ
แอบดูได
ขอ้แล็กซีนหน่อยจ้า
ขอแล็กซี่หน่อยค่ะ
ยังไง ยังไง